คนทำคอร์สออนไลน์เจ๊งแน่ ถ้าไม่รู้จัก AI ตัวนี้ โอ้โห วันนี้นิดหน่อย พาคุณมาดู AI อีกตัวหนึ่งที่โคตรน่าสนใจ มันสามารถผลิตคอร์สออนไลน์ให้คุณได้เลย โดยที่คุณมีแค่สคริปต์หรือคุณแค่มีวิดีโอ มันจะทำ present ให้ทำซับให้ทำทุกอย่างให้อยากดูไหม เดี๋ยวพามาดูว่ามันทำยังไง อันนี้ให้ดูนะ คุณดูมันจะบอกเลยว่าให้คุณใส่เป็น article วิดีโอที่คุณเคยมีก็ได้หรือใส่เป็นสคริปต์หรือใส่เป็น visual นิดหน่อยลองอันหนึ่งให้ก่อนละกันเดี๋ยวกด play ให้ดูนะนี่เขาจะใส่สคริปต์เลย
And I will play
ว่าเนื้อหาของเขาคือ อะไรแล้วก็
This will show at the bottom and it will
รอมัน generate รอมัน generate ปุ๊บ คุณดูนะเกิดอะไรขึ้น
in your video if you wanted to
แบ่ง เป็นบทเรียนให้เลยจ้า บอกเลย
or you could go ahead and edit
แล้วขึ้น สไลด์ให้ด้วยเลือกได้ด้วยว่า
visuals in your video
insert คิดมา
You can go ahead and edit it right here on the left-hand side.
ให้ด้วยว่าบทความนี้ ควรขึ้นแบบ นี้ อันนี้ insert แบบนี้ไป หาวิดีโอมามีซับ
Along with different videos, you can also upload textures.
ไตเติลสามารถเลือกได้ ด้วย ว่า background เป็นแบบไหน
So in this case, you
โอ้โห
as well.
คุณเจ๊ง
You can also
ยังไงก็เจ๊ง
apply
บอก ด้วยว่า background music แบบไหน voice เสียงเอาเสียงใครทำไมต้องเลือกเสียง
prompt, also edit the voiceover in your video, edit this
เพราะเมื่อกี้เราใส่ไปแค่ตัวพิมพ์ ใช่ไหมบางคนชอบเขียนนะ ไม่ชอบพูด ไม่ชอบอัดวิดีโอทำทุกอย่างไม่เป็นเลยสไลด์ไม่เป็นเลย AI ทำให้หมดแล้วจ้า แต่ key ที่สำคัญมันอยู่ตรงไหนรู้ไหมอันนี้มันคือ process ตอนทำละแต่คุณจะรู้ได้ยังไงอะว่าคอร์สไหนที่มันจะขายได้ แล้วมันจะขายดี เพราะฉะนั้นอยากรู้ไหม ถ้าอยากรู้เรามาเจอกันวันที่ 7 พฤษภานิดหน่อยกำลังจะมีสัมมนาที่คุณเอาชนะ AI และใช้ AI ให้เป็นทาสคุณใช้ AI ทำคอร์ส แต่คุณต้องรู้ก่อนว่าคุณจะขายคอร์สอะไร ใช้ AI เป็นเครื่องมือใช้ AI แทนเสียงคุณ เรายังไม่ได้พูดถึงการขายคอร์สออนไลน์แบบนี้ในต่างประเทศ โอ้โห มันสะเทือนวงการมาก เพราะฉะนั้นคนทำคอร์สออนไลน์ถ้ายังอยู่ในโลกเก่ายังทำอะไรยากๆ คุณพลาดแล้วนะ เรามาเจอกันวันที่ 7 พฤษภาสัมมนาใหญ่นิดหน่อยที่ราคาแบบคุ้มค่ามากแค่ 5,900 ได้เจอนิดหน่อยแล้ว โคตรถูกยังไม่พอใครลงเป็นออนไลน์ก็ได้ 5,900 เหมือนกัน แต่ถ้าใครที่อยากได้ทั้งเจอตัวด้วย แล้วก็คอร์สออนไลน์ด้วยบวกแค่ 1,000 บาทเป็น 6,900 แล้วนิดหน่อยจะบอกทั้งหมดเลยว่ามันคืออะไรทำยังไง แล้วเราจะเอาชนะ AI ได้ยังไงในแบบที่ใครก็แทนที่คุณไม่ได้ เรามาเจอกันนะคะ สอบถามที่นั่งว่างได้ที่ Line แอดนะแอดครูนิดหน่อย KRUNIZZNOI ผ่อน 0% 10 เดือนได้นะคะ ออกใบกำกับภาษีได้ แล้วเรามาเจอกันใช้ AI ให้เป็นเครื่องทุ่นแรง อันนี้ฟรีนะ เรายังไม่ได้พูดถึงว่าถ้าเราจ่ายเงินมันจะฉลาดกว่านี้อีกแค่ไหน บางคนถามครูมันเป็นภาษาอังกฤษหรือเปล่า ตอนนี้ยังเป็นภาษาอังกฤษนี่เลยบอกอีกแป๊บเดียวมันเป็นภาษาไทยแน่นอน เพราะหลาย ๆ แอปหลาย ๆ ตัวเป็นภาษาไทยหมดแล้ว เพราะฉะนั้นรีบเรียนรู้คุณจะได้รู้ว่าอะไรเป็นเครื่องทุ่นแรงและช่วยคุณได้ เทคโนโลยีพวกนี้ใช้ฟรีนะ แล้วมาเจอกัน